วันนี้อยู่กับเซลปิ่นเช่นเคยครับ วันนี้เซลปิ่นอยู่กับเจ้า Revo C Cab Z Edition คันนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นตกแต่งพิเศษด้วยชุดสเกิร์ตจาก BM Sport นะครับ ดูครับ มีความสวยงามครับผม เดินเส้นสายด้วยสีแดงครับผมตัดกับสีเงินนะผม แล้วก็มีเส้นสายของสีดำเพิ่มเติมเข้ามาทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ดูด้านหน้าภาพรวมนะครับ ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผม คันนี้นะครับเปลี่ยนล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ
Wow.
เป็นล้อลายเวลนะครับผม M50 RS นะครับ เป็นขนาด 5 ก้านขอบ 18 นิ้วนะครับ มาด้วยยางนะครับผมซูแม็กนะครับ ขนาด 255 นะครับ 50 R18 นะครับดุมล้อสีน้ำเงินแล้วก็ครอบคาลิปเปอร์สีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะครับ เกิดข้างนะครับ มีเส้นของสติกเกอร์สีแดงนะครับผมแล้วก็คาดด้วย BM Sport นะครับ นี่คือล้อขอบ 18 เต็มซุ้มเต็มล้อแบบนี้ คันนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ โหลดหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ ให้ทำให้ดูมิติรถดูสวยมากขึ้น รุ่นนี้เป็นรุ่น Z Edition นะครับ ตัว Entry นะครับ เกียร์ธรรมดา มาดูด้านท้ายครับ สเกิร์ตด้านท้ายนะครับ เดินเส้นด้วยสีแดงเช่นเดียวกันนะครับทำให้รถคันนี้ดูสวยมากขึ้น ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจชุดแต่งชุดนี้พร้อมล้อแม็กแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เซลปินนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมอย่าลืมทักมาสอบถามนะครับ